Объезд войск закончен.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ทำคลิปตาลิบันไปก่อนหน้านี้นะครับโดยในคลิปนั้นก็พูดถึงการเปลี่ยนผ่านของคณะที่จะมาปกครองอัฟกานิสถานต่อจากรัฐบาลเดิมที่ล่มสลายไปมันเลยทำให้ผมนึกถึงการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในอดีตที่เปลี่ยนผ่านมาเป็นสหพันธรัฐรัสเซียที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน
Маршал Да произнесет речь.
โดยคลิปนี้ครับผมก็ตั้งใจว่าจะมาเล่าถึงช่วงเวลาสุดท้ายของสหภาพโซเวียตกันครับ โดยก่อนจะไปฟังกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับและคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับปุ่มกดติดตามอยู่ใกล้ๆครับก็ฝากร่วมกันกดติดตามให้กับช่องของผมหน่อยละกันนะครับขอบคุณครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าถ้าพูดถึงสหภาพโซเวียตแล้วเนี่ยหลายคนก็อาจจะนึกถึงสงครามเย็นหรือคอมมิวนิสต์ซึ่งก็ถูกต้องครับเพราะว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยก็ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์นะครับช่วงเวลาของสหภาพโซเวียตที่มองแล้วคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเรืองอำนาจที่สุดของสหภาพโซเวียตก็น่าจะเป็นช่วงสงครามเย็นเพราะช่วงเวลานั้นนะครับคู่แข่งของสหภาพโซเวียตเนี่ยก็ไม่พ้นที่จะเป็นสหรัฐอเมริกาทั้งสองประเทศนี้เนี่ยต่างคนต่างแข่งขันกันในหลายๆด้านนะครับแต่ด้านที่มีการแข่งขันกันออกหน้าออกตาเยอะที่สุดเนี่ยก็น่าจะไม่พ้นเรื่องการทหารนะครับแต่ถ้ารองจากเรื่องการทหารไปก็น่าจะเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอวกาศนะครับที่จะมีการแข่งขันกันส่งดาวเทียมส่งมนุษย์ไปนอกโลกโดยนักบินที่มีชื่อเสียงของสหภาพโซเวียตนะครับที่ไปนอกโลกคนแรกนะครับก็คือยูริกาการินถือว่าเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ไปนอกโลกนะครับ กลับมาที่การทหารนะครับทั้งสองประเทศนี้มีการแข่งขันการสั่งสมอาวุธเพิ่มขนาดแสนยานุภาพของกองทัพทำให้บางครั้งบางคราวนะครับระหว่างสหภาพโซเวียตกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีเรื่องผิดใจกันอยู่หลายครั้งจนเกือบกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมานะครับซึ่งเหตุการณ์ที่หลายคนน่าจะทราบกันดีก็คือวิกฤตขีปนาวุธคิวบาซึ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆในช่วงเวลานั้นนะครับของสงครามเย็นนะครับ แต่มันมีอยู่เรื่องนึงครับอยู่ๆเนี่ยสหภาพโซเวียตเนี่ยพี่แกก็มาล่มสลายเองเสียก่อนซึ่งทำให้ไฟ สงครามเย็นที่พร้อมจะปะทุอยู่ได้ทุกเมื่อพลอยมอดลงไปด้วย และประเด็นของการล่มสลายก่อนนี่แหละครับที่ผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง โดยเรื่องเนี่ยเริ่มจากนายมิฮาอิล โกบาชอฟนะครับขึ้นเป็นผู้นำสหภาพโซเวียต โดยมิฮาอิลเนี่ยได้ดำเนินนโยบายปฏิรูปการเมืองเศรษฐกิจในสหภาพโซเวียต ซึ่งนโยบายที่เขากำลังจะทำดังต่อไปนี้เนี่ยยังไม่มีผู้นำสหภาพโซเวียตคนไหนเคยคิดจะทำมาก่อน โดยนโยบายนั้นนะเรียกกันว่าเปเรสตรอยคาซึ่งนโยบายเปเรสตรอยคานี้เนี่ยจะให้เสรีภาพแก่ประชาชนของสหภาพโซเวียตมากขึ้น เปิดโอกาสให้มีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ให้เสรีภาพแก่สื่อมวลชน และนโยบายที่ตามมาติดๆหลังจากนั้นก็คือนโยบายถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานในปีค.ศ. 1988 ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้เนี่ยการปฏิรูปของกอบาชอฟเนี่ยได้ส่งผลให้เกิดกฎหมาย Law on Corporates นะครับซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่สมัยเลนิน ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสหภาพโซเวียตขึ้นมา โดยกฎหมายนี้เนี่ยได้อนุญาตให้ประชาชนมีทรัพย์สินส่วนบุคคล และดำเนินกิจการเอกชนได้ ซึ่งมันก็ขัดต่อลัทธิมาร์กอย่างเดิมที่เป็นอยู่โดยสิ้นเชิง จนมาถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1990 ที่ประชุมพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียตนะครับได้มีมติเห็นชอบยกเลิกการรวมอำนาจไว้ที่พรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งนั่นหมายความว่าพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยได้กระจายอำนาจสู่ประชาชน และทำให้เกิดการเลือกตั้ง ส่งผลให้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา รัฐจำนวน 15 รัฐของสหภาพโซเวียตได้รับรองกฎหมายเลือกตั้งทั่วไป และการเลือกตั้งประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียในปีค.ศ. 1991 มีเนื้อหาเปลี่ยนแปลงสหภาพโซเวียตให้เป็นสหพันธรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นผู้นำของรัฐนั้นๆ สิ่งที่ส่งผลจากการปฏิรูปของนายกอร์บาชอฟเนี่ยทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่สมาชิกซ้ายจัดของพรรคคอมมิวนิสต์และเกิดความพยายามที่จะยึดอำนาจการบริหารจากนายกอร์บาชอฟที่เรียกกันว่าการรัฐประหารเดือนสิงหาคม การพยายามรัฐประหารที่เกิดขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่สำเร็จครับเนื่องจากเกิดการต่อต้านจากประชาชนส่วนมากในประเทศ ผลก็คือคณะรัฐประหารเนี่ยถูกจับกุมและถูกสังหาร จนแล้วจนรอดครับสนธิสัญญาสหพันธรัฐก็ได้ถูกเห็นชอบ รัฐย่อยต่างๆของสหภาพโซเวียต ซึ่งมีความพยายามจะแยกตัวมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็ได้มีการลงประชามติเห็นชอบ แยกตัวออกจากสหภาพโซเวียต โดยรัฐย่อยต่างๆเนี่ยก็ได้แยกออกจากสหภาพโซเวียตอย่างสมบูรณ์ และท้ายที่สุดในวันที่ 25 ธันวาคม คศ 1991 นายกอร์บาชอฟเนี่ยได้เห็นชอบโอนอำนาจการบริหารทั้งหมดจากประธานาธิบดีแห่งสหภาพโซเวียตให้กับประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย และในคืนวันนั้นครับธงชาติสหภาพโซเวียตได้ถูกเชิญลงจากยอดเสาที่เครมลิน อันเป็นการสิ้นสุดสหภาพโซเวียตอย่างสมบูรณ์ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นดังต่อไปนี้ครับ
For all of us here at ABC News, good night.
ถ้าพูดถึงตามประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ที่เราได้อ่านมานะครับ การที่ประเทศประเทศหนึ่งจะล่มสลายได้เนี่ย ส่วนใหญ่สาเหตุจะมาจากสงครามหรือการเมือง แม้แต่การลุกฮือในประเทศเอง เพื่อต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลง และทั้งหมดนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงจากสหภาพโซเวียตสู่สหพันธรัฐรัสเซีย หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่องของเรา เพื่อที่เราจะได้เติบโตกันต่อไปสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับ BAR BE KARN ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ